สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง FriendShip PJ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอยู่กับ Phupoom The Journey เหงาแหละเลยต้องออกมาเที่ยว EP ที่1นะครับสำหรับ EP ที่1นะครับเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่แม่กำปองจังหวัดเชียงใหม่นะครับและตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงครับ
All I would do is adore you all of the time. I'd like to. I'd like to.
สำหรับการเดินทางในครั้งนี้นะครับเป็นการขึ้นรถไฟครั้งแรกของภูมิและรถไฟที่เราจะขึ้นก็คือขบวนอุดรวิถีรถไฟขบวนใหม่นะครับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เวลา6ถึงเวลา6:10 นถึง7:15 นนะครับแล้วตอนนี้เป็นเวลา5:43 นนะครับเราไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่าครับ สำหรับตอนนี้นะครับเราอยู่บนขบวนรถไฟเรียบร้อยแล้วตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงนะครับแล้วก็การเดินทางในครั้งนี้นะครับมีเพื่อนภูมิไปด้วยอีกหนึ่งคนนะครับเป็น buddy ตั้งแต่สมัยม.ปลายครับชื่อแนนแนนจะขึ้นที่สถานีรถไฟบางซื่อนะครับเพราะว่าแนนเพิ่งเลิกงานส่วน ตอนนี้ภูมิก็อยู่ที่หัวลำโพงนะครับก็รอรถไฟออกตอน 6:10 นนะครับเดี๋ยวเรา มารอดูแนนกันดีกว่า Welcome to my buddy มาแล้วจ้า สวัสดีหน่อยจ้าทักทายกล้องหน่อยชื่ออะไรจ้า โอ้ย นี่นะคะ ทำงานเสร็จจ้ะ แล้วก็มาเที่ยวเลย เป็นคนสตรอง เข้าจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มันต้องมีการลงทะเบียนนะครับ เพราะว่าพอไปถึงชุมทางสถานีรถไฟเชียงใหม่อะครับ เขาจะขอดู SMS พอเราลงกรอกลงทะเบียนทุกอย่างลงไปในนี้แล้ว มันจะส่ง SMS มาให้ในมือถือเราแล้วเราต้องโชว์ SMS ที่เราลงทะเบียนไว้ แล้วเราถึงจะเข้าจังหวัดเชียงใหม่ได้นะครับ เป็นการมาตรการเฝ้าระวังโควิดครับ
I'd like to love you every day. I'd like to love you, love you. I'd like to love you, love you.
นี้พี่เขามาปูเตียงให้แล้วนะครับ
I'd like to love you, love you. I'd like to love you, love you. I'd like to love you night and day, if I may, may, may. I'd like to. I'd like to love you.
ขึ้นนอนจ้า บ๊ายบาย ขึ้นไงก่อน ได้ไหมได้ไหม บ๊ายบาย ตอนนี้ก็อยู่ในที่นอนแล้วนะครับ หลังจากที่พี่เขาปูเตียงให้ตอนนี้เวลา สองทุ่มสิบห้า นาทีครับ ก็ยังไงวะคืนนี้ขอตัวไปพักก่อนนะครับ แล้วเจอกันตอนพรุ่งนี้เช้านะครับผม บ๊ายบาย ฝันดีครับ Good morning ครับทุกคน ตอนนี้เวลา 6:15 น.นะครับ เราใกล้ถึงสถานีรถไฟเชียงใหม่แล้วครับ เมื่อกี้ทางพี่เจ้าหน้าที่มาแจ้งว่า อีกประมาณ 1 ชั่วโมงครับ จะถึงสถานีปลายทางเชียงใหม่นะครับ และตอนนี้ก็ พี่เขาได้เก็บที่นอนเรียบร้อยแล้วครับ ปรับมาเป็นที่นั่งเหมือนเดิมนะครับ นะเดี๋ยวเราก็จะไปแม่กำปอง เดี๋ยวพอเราไปถึงเชียงใหม่นะครับ ก่อนจะไปแม่กำปองอะครับ เราจะต้องนั่งรถตู้ไปที่ตลาดวโรรส ซึ่งภูมิกับแนนได้จองเที่ยวรถไว้ตอน 11 โมง 40 11 โมงครึ่งครับ เราก็จะไปหาข้าวกินกันก่อน แล้วเราก็จะพาไปเดินเที่ยวเล่นที่วัด แถวแถว ตลาดวโรรสนะครับ ยังไงก็รอติดตามกันนะครับ ตอนนี้เราถึงแม่กำปองไม่ใช่เชียงใหม่ครับรถไฟมาถึงตอน 7:11 น.ถึงก่อนเวลา4 นาทีนะครับเพราะว่าตามเวลาคือ 7:15 ก็ถือว่ามาเร็วกว่าเวลาไม่มีแล้วนะจ๊ะรถไฟ delay แต่เรามารอบไม่ delay นั่นเองจ้า <laughs> อากาศตอนนี้ก็ถ้าดูอุณหภูมิในรถอะ ข้างนอกอะ25แต่ว่าความรู้สึกอะ เราว่าเย็นกว่า25เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวที่ตลาดวโรรสแล้วก็มีคนมองจ้ะ <laughs> ตลาดวโรรสแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปเดินเล่นแถววัดก่อนเพราะว่ารถตู้เรารอบ 11:30 ป่ะ 11:30 เออใช่แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเดินเล่นกันดีกว่านะครับบ๊ายบาย
ตอนนี้นะครับเราออกมาสถานีเชียงใหม่แล้วครับเรามายืนรออยู่ที่ป้ายรถประจำทางหน้าสถานีใช่เราจะขึ้นรถสองแถวขาวไปเป็น มันชื่อว่ากาดหลวง ก็คือตลาดวโรรส เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะจ๊ะ นี่นะครับรถสองแถว สันกำแพงกาดหลวง
หลังจากที่เราลงรถสองแถวจากหน้าสถานีรถไฟนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ท่ารถตู้แม่กำปองแล้วครับแต่เราไปรอบ 11 โมงตอนนี้ 7 โมงเท่าไหร่วะ 7:45 ครับเรามาฝากกระเป๋าที่พี่เขาไปก่อนแล้วเราจะไปกินโจ๊กกับปาตั้งโกโกเหน่งที่เป็นรูปสัตว์พวกมังกรพวกช้างพวกไดโนเสาร์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ
Times we had, now it's so sad. Down with the click. Gangsters, hustlers, pimps if you follow me. Good times we had, now it's so sad. Down with the click. Gangsters, hustlers, pimps if you follow me.
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านโกเหน่งแล้วนะครับ เราสั่งโจ๊ก2ถ้วย อะไรวะปาท่องโก๋ช้าง1ไดโนเสาร์1แล้วก็น้ำเต้าหู้เย็น1แล้วก็แนวอะไรนมสดเย็น1นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่า มันจะเป็นยังไงเจ้าช้างน้อยกับเจ้ามังกร เอ้ยไดโนเสาร์ว่ะช้างน้อยกับไดโนเสาร์2ตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันตอนที่ของมานะครับ โจ๊กมาแล้วครับผม โจ๊กหมูใส่ไข่2นมสดร้อนกับน้ำเต้าหู้เย็น มาแล้วครับ ช้างน้อยกับไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ของแนน ช้างน้อยของภูมิเป็นคนชอบกินช้าง เราจะเผด็จศึกเจ้าช้างแล้วนะครับ อร่อย พอได้ยัง
ตอนนี้นะครับเราทานปาท่องโก๋กินโจ๊กกินอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะไปเดินเล่นในตลาดวโรรส ใช่ครับกาดหลวงตลาดวโรรสชื่อเดียวกันในแนน แล้วก็เราจะเดินเล่นเราจะเดินไปวัดด้วยวัดแถวแถวท่ารถตู้แต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเดี๋ยวรอติดตามมานะครับ ไป เดินเล่นกันดีกว่าไปกันเลยและตอนนี้นะครับเราอยู่ที่วัดเกตการามจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับท่ารถตู้เดิน ใช่เดินข้ามแม่น้ำปิงมาจะมีสะพานเชื่อมอยู่ครับเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวเราจะแวะเข้าไปสักการะข้างในแล้วก็ดูบรรยากาศรอบๆวัดครับ
Every day. I'd like to love you, love you. I'd like to love you, love you. If I may, if I may. I'd like to love you, love you. I'd like to love you, love you. I'd like to love you night and day. If I may, may, may. I'd like to. I'd like to love you every day. I'd like to love you, love you. I'd like to love If I may, I'd like to love you, love you. I'd like to love you, love you. I'd like to love you night and day, if I may, may, may. I'd like to.
เราออกมาจากวัดเกตการามแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่รถตู้ แล้ววิวในการเดินผ่านไปที่รถตู้จ้ะ แม่น้ำปิงจ้ะ แม่น้ำปิงจ้ะ สวยมาก วิวนี้สวยสุด นี่จ้ะ
แล้วก็เดินข้ามสะพานไปไปท่ารถตู้
ใช่สะพานตรงนี้ ไป เราไปเจอกันอีกที บาย ตอนนี้นะครับ รถตู้จากไปแม่กำปองมาแล้ว ทีนี้ก็จะต่อคิว ก็จะได้บัตรคิว ได้บัตรคิวนะครับ ถึงจะได้ขึ้น เดี๋ยวเราไปเจอกันที่แม่กำปองนะครับ
Times we had, now it's so, so sad. Down with the click. Gangsters, hustlers, pimps if you follow me. Good times we had, now it's so, so sad. Down with the click.
ตอนนี้เราถึงหมู่บ้านแม่กำปองแล้วนะครับ เราใช้เวลาเดินทาง 1 ชั่วโมงเท่าไหร่วะ
15 นาที
15 นาที ออกจากเชียงใหม่กาดหลวงตอน 11:30 ตอนนี้ 11:45 ก็ชั่วโมง 15 นาที ก็ตอนนี้กำลังจะเดินไปที่โฮมสเตย์ซึ่งไกลมาก ถ้าไม่มีของนี่ ไม่มีของเนี่ย มันจะไม่ไกล แต่ว่ามีของมันก็เลยไกล เดี๋ยวเราไปดูที่พักกันครับ
I'd like to love you every day. I'd like to love you, love you. I'd like to love you.
ถึงที่พักแล้วครับ นี่นะคะบ้านไผ่ล้อม และตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นที่พักของเรา ขึ้นไปดูข้างบนกันเลย อันนี้คือระเบียงหน้าบ้าน เก๋ๆ อันนี้ก็คือห้องพัก นอน2คน2เตียงใหญ่ๆ
คนละเตียงไปเลย
เก๋ๆ ดูห้องน้ำกัน นี่มีเครื่องทำน้ำอุ่น ยาสระผม เดี๋ยวพวกเราขอตัวไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับเพราะยังไม่ได้อาบเลยตั้งแต่เมื่อคืน และเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ของกินข้างบนนะครับ เจอกันครับ และตอนนี้นะครับหลังจากพวกเราอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วเรามาอยู่ในหมู่บ้านแล้วเราจะขึ้นไปที่คาเฟ่ระเบียงวิวนะครับผมเราขึ้นไปดูกันเลยดีกว่าครับ คนเยอะมาก You might get hit. แล้วตอนนี้นะครับก่อนเราขึ้นไปถึงระเบียงวิวแล้วเราหิวมาก เราก็ซื้อไส้อั่วมากินก่อน อร่อยไหมเราชิมแต่ไม่ได้ชิมจ้ะ ความพยายามพาไปสู่ความสำเร็จ <laughs> แล้วการเดินขึ้น ไปแน่ เพื่อไประเบียงวิวจ้ะ ขึ้นเขาจ้า นั่นต้มสีแดงๆคือจุดหมายปลายทางของเรา ยังไม่ถึงครึ่งทาง ทางขึ้นจ้า พรุ่งนี้ปวดขา ดูทางขึ้น โอ้ ถึงแล้วเป้าหมายของเรา กับความหอบ โอ้ยมันคุ้มมากนะ นู่นแนนตรงนู้น มันคุ้มมากเลย หลังจากที่เรากินน้ำที่ระเบียงวิวเสร็จแล้วนะครับเราจะลงไปที่วัดแม่กำปองไปดูโบสถ์กลางน้ำกลางลำธาร เราก็ไปเหนื่อยกันอีกหนึ่งแมตช์ในการเดินลงนั่นเองจ้ะไปกันเลย ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่วัดแม่กำปองแล้วเรากำลังจะเดินลงไปที่โบสถ์กลางน้ำนะครับเป็นไรแนนมึงเหนื่อยเป็นบ้าเหรอ
หาช่องอยู่
หลังจากที่พวกเรานะครับกลับมาจากวัดโบสถ์วัดแม่กำปองที่โบสถ์กลางน้ำนะครับ เราก็กลับมานั่งพักที่บ้านตอนนี้5 โมงเย็นครับโอแนนหิวแหละ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกินหมูกระทะกันตอนเย็นตอน6 โมงนี้ใกล้ๆบ้านพักเรานะครับ บ้านพักเราก็คือวิวดีมาก ตอนนี้เราถึงร้านหมูกระทะแล้วนะครับ คือดี
Every day. I'd like to love you, love you. I'd like to love you, love you. If I
แล้วตอนนี้เราก็กินกันอิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เรากลับมาถึงหน้าบ้านที่พักแล้ว แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันตอนเช้า เราจะไปที่กิวฟิน จะไปท้าความหนาว เย็นเยือก
ตอนนี้ก็19 องศา
ตอนนี้ก็ 19 องศา เรามาดูกันว่าพรุ่งนี้เช้าก่อนขึ้นไปบนกิวฟินเท่าไหร่ แล้วพอดูบนกิวฟินเท่าไหร่นะครับสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปพักผ่อนก่อนนะครับ เจอกันพรุ่งนี้เช้า บ๊ายบาย Good morning ครับทุกคน ตอนนี้เวลาตี 5:15 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกิ่วฝิ่นกัน รถจะมารับหน้าบ้านพักตอนตี 5:20นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิ 18 องศา แต่เดี๋ยวขึ้นไปดูที่กิ่วฝิ่น แล้วเราจะมาดูกันว่าอุณหภูมิจะเท่าไหร่นะครับ รถมารับแล้วครับ รถมารับแล้ว เปิดประทุนไปหนึ่ง หนาวแน่ อยู่บนรถเรียบร้อยแล้ว เย็นไหมแน่ ดูตอนแรก ไม่ไหวนะ สุดฤทธิ์ขึ้นไปอุณหภูมิมันต้องหนาวกว่านี้ ตอนนี้เท่าไหร่แล้ววะอุณหภูมิ
ประมาณ18
18 17 18แหละ น่าจะเย็นกว่า 18ป่ะผมว่าตอนนั้น
เขาบอก2-3 องศาที่มันจะลดลงจากตรงนี้
อ่ะ เท่าไหร่นะ ดูซิ
ก็18
ดูข้างในไหมเปิดไม่ตรง 18 องศาขึ้นไปดูสิครับว่ามันจะเท่าไหร่
And I will be alright. And I will be alright.
ตอนนี้เราอยู่ที่กิ่วฟินแล้วนะครับ เย็นมาก อุณหภูมิเท่าไหร่อ่ะ ควันออกปากอ่ะ
เอาอีกที่เน็ตกูไม่มี
อ๋อแรงมาก ก็เท่านั้นแหละ ไม่รู้เท่าไหร่อุณหภูมิ แต่เย็นมาก เย็นกว่าข้างล่างอีก น่าจะประมาณ 15 ได้เนาะเดี๋ยวเราจะถ่ายวิวให้ชมนะครับ คนเยอะมากพูดเลย
Alright. Oh, and I will be alright. Oh, and I will be alright. Alright.
ตอนนี้เราถึงน้ำตกแม่กำปองแล้วนะครับ เดินเข้าไปข้างใน สวยมาก มันมีทั้งหมด 7 ชั้นนะครับ แต่ว่าเราจะอยู่แค่ชั้นแรก เพราะว่าเราไม่อยากขึ้นข้างบน สำหรับน้ำตกนะครับ เราก็มาเห็นกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะปิดคลิปเลยกันตรงนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเก็บของแล้วก็ขึ้นรถไฟกลับกรุงเทพกันแล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง FriendShip PJ ด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่กับ Phupoom The Journey เหงาเลยต้องออกมาเที่ยวสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย